นี่ยายลอง
กินเปลือกดิ
แม่ไทยกินหอยนางรมครั้งแรกดูดดูดนะอย่ากินเปลือกนะ อืมเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไง
อืมโอ้
ยำยำ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนไวอาก้าแม่ บำรุง
เออ
อืม
เฮ้ยเอาเด้ออยู่ดีแม่เด้อ
อยู่ดีมีแรง
อืม
เอาอีแม่ได้ปะนี่
ซื้อของมากินเลย
นี่นี่เนี่ยหอยนางรมแต่เปลือก
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่แม่เฒ่าคนไหนเป็นแม่เฒ่า
เป็นไม่ขายคือขายขายยังไงมา
อะไร
โอ้
ตอนนี้ก็แม่บ้านก็ทำการ นึ่ง นึ่งครับหอยแมงภู่ครับอันนี้มาจากอ่างศิลาสดๆเลยครับ
ไอ้ไอ้
ตัวเบลเลอร์เลยครับของน้าบ่าวน้าบ่าวเป็นคนดูแลหอยฟาร์มหอยที่ อ่างศิลาคือนายจ้างให้เอามากินได้ครับผมขอก็ได้ นี่ครับ แล้วก็เครื่องกุ้ง เดี๋ยวทำการย่างวันนี้ชุดแรกก่อน ครอบครัวครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องราวบ้านจิกครับเหมือนเดิมคนเดิมครับ วันนี้ก็
นายพอคักหน่อย
อันนี้น้องชายครับน้องเขียว กำลังจะทำ ย่างอาหารทะเล ให้พ่อให้แม่แล้วก็พี่ป้าน้าอานะครับ อันนี้ค่ำแล้วครับหลังจากข้ามด่าน
กำลังจะกลัวป่า
โอเคครับตอนนี้ แม่ครัวจากร้านเอ่ออีสานอินเตอร์ที่เราก็ดูแลกันอยู่นะครับอันนี้คือมือมือหนึ่งของร้านนะฮะ มือหนึ่งของร้านครับเพราะทั้งร้านมีอยู่คนเดียวครับ
มีคนเดียวที่หน้าตาแบบนี้เนี่ยพอจะมาแนวไปตามไปนั่นนี่เอ้าพริกเบิร์ด
สาวลาวตามพริกครับ
เคี้ยวเคี้ยวไปให้นี่สู้รถไหนแน่ในกระปุกใส่ใส่
แบบง่ายๆเลยครับ นี่ก็ มือย่างครับมือย่าง สามคนแล้วมือย่าง
มา
ก็ทำการย่างนะครับ
ย่างเผา
ย่างหรือเผาครับ
เผา
นี่วันนี้พ่อมากินด้วย วันนี้เชิญคุณพ่อมาครับ
ไม่ใช่
อันนี้น้องฝนนะจ๊ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ตุ๊กตา น้องตูด
พอดีก็พอดี
ตูด
สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ผมหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะแม่อย่าลืมเลยเนี่ยแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ผมยัง ของงามๆหน่อยแม่ของงามๆหน่อยเขาบอก
เขียวแม่งมาต้องโซ่เขียวแม่งมาต้องโซ่
แม่สวัสดีค่ะอ่ะหนูสวัสดี เอฟ ซี ที่ไหนเลย
ไหนอีกก็มี
งามงามแล้วใช่ไหมคะ
เราจะบอกว่าจะได้คำนี้
แข่งมาโลดแข่งมาแข่ง
อ่ะหนูสวัสดี เอฟ ซี เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มีเจ้ามาได้แต่ใดมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมไม่ได้กลัวอะไรผมกลัวบัตรทะยักนี่แหละ อ๋ออันมีดมีดจะเป็นแบบลมลมควันใช่ไหมฮะ อ่ะครับมาได้ไหม
มันหาเก่าเอามีดอีหยังว่าให้
มีดมาขีดกันก็กลายเป็นผ้าวะ
มึงก็ขีดครบมันตีไปสิไปขีด
อันนี้แซลมอนครับแซลมอนเอามาจาก
ขี่ข้อมันนี่แหละ
ที่ชลบุรีนะฮะวันนี้แม่
หมายความว่าพวกกับพวกมันขีดกัน
อยากให้แม่ลองกินว่าปลาแซลมอนกับปลาบึกอ่ะมันเป็นแบบไหน
โอ้ยเอามีดไม่มีโหดเอาผ่า
เอาเอาน้ำมันมาอย่างบอก
น้ำไปอย่าง
อย่างบอก
อืม
เนาะเงี้ยเลย ซุกเรียบ
ซุกแล้วอย่างก่อนซุกซุกค่ะ
นี่ครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับ
มีโต๊ะนะ มันเด้งเหรอเนี่ย มันเสือเลย
ทั้งเบิร์ดแปดโล
เอาเอามาเอามาเอา
งวดที่แล้วไปซื้อเอง
มามาให้ใส่บาตรให้พระด้วย
นิดบ่มีเขาบอกโทรมา
อันเดี๋ยวให้น้องน้อยโชว์กันทำยำแซลมอนนะครับผม
เรียนโทรมา
ยังไม่มีผัก
แต่ไม่แต่นิดบ่มี
น้ำจิ้มก็หมด
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวตับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอง นิดบ่ดี
นี่ครับแซลมอน
เอาไปตำเอ ตำแซ่อันบะฮุ่งบ่วะ
ตำยังเออกับเอไปรอดเดี๋ยวตำเอง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มกับตำแบบสุดยอดเลย เนี่ยน้ำปลาอยู่ใช่บ่เป็นน้ำมะนาว
เก้า
มีมันไม่คมก็เอาเอาตามตาม ตามสนาภาพครับ
ครับแล้ว เนี่ยเนี่ย เขาจะบอกว่าเราได้ปลาเป็นอ๋อเปล่าค่ะ
มีดไม่คมเขาเรียกว่ามีดฝืนฝืนเอา
แม่ไม่จะได้ไง
กูก็ยัง
บอก
กูก็ยังโซ่แข่งเรา
เอาไปอย่าง
แข่งเราคือกัน
อันนี้ครับวิถีชีวิตของสาวลาวนะนี่สาวลาว เอ่อถ้า ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากจะมีแฟนคนลาวก็ถามผมผมก็ไม่ทราบว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยโสดกี่คน
โสดนะคะ
หลายบอก อันนี้เนาะหลานเขียว confirm น้องเขียว
โอ้ เธอ
confirm แล้ว
ญาติเธอละเบิ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ว่าโสดเด้อวะเนี่ย
ยังไม่มีอ่ะ
นิดบ่ดี
ถ้ามอสจะไปตำใส่หมกฮุ่งน้ำหมอ ปลาที่เอาไว้
อันนี้ก็เตรียมยำครับจะมีน้ำยำจากที่ร้านแต่เราตำเป็นสูตรลับ คนตำก็ตำอยู่นะ
มันแดงได้
เอา
มันแดง น้ำมันแดง
วันครอบครัวครับ แล้วก็จะมีพ่อ แล้วก็พี่ญาติพี่น้องตา
มาตั้งแต่เที่ยงทีเดียวนี่
คุณจะใส่หัวพวกมันช่วยหุงครับ
นะครับครอบครัว เขยลาวครับผม ญาติเพียบ ดีแบบบ้านนอกบ้านนอกครับ